สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลขทะเบียนรถท่านอ้น บวงสรวงพญาศรีสัตนาคราช เกลี้ยงแผง เลขทะเบียนรถท่านอ้น ที่ใช้เดินทางมาประกอบพิธี บวงสรวงพญาศรีสัตนาคราช เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาที่แลนด์มาร์คพญานาคริมฝั่งโขง จังหวัดนครพนม ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์เดินทางมาประกอบพิธีบวงสรวงพญาศรีสัตนาคราช เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยท่านอ้นได้มีการเผยภาพขณะที่ทำพิธีบวงสรวง และปีนบันไดทองคำองค์พระธาตุพนม พร้อมระบุข้อความว่ามาทำบุญที่นครพนม วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร ปีนขึ้นไปถึงชั้นบน คนข้างล่างคงกลัวว่าผมจะหล่นทับ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่นักเสี่ยงโชคและประชาชนรอคอย นั่นคือก่อนที่ท่านอ้นจะเดินทางกลับ ต่างส่องเลขทะเบียนรถยนต์โตโยต้าอัลพาร์ดสีดำ หมายเลข 3ขอไข่นหนู 3077 กรุงเทพมหานครของท่านอ้น ที่ใช้เดินทางมาประกอบพิธี ไปกว้านซื้อลอตเตอรี่ลุ้นเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 ธันวาคม 66 นี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ